สวัสดีครับทุกคนครับ อ้าวเมื่อนี้สิพาพี่น้องมา ถามข่าว คน อยู่บ้านใหม่นะครับ มานอนคืนแรกเป็นยังไงสนอกนะครับ มาถามข่าวถามข่าวเพิ่นเบิ่งนะครับ วันนี้จะพาทุกคนมา บ้านพี่อนุวัฒน์นะครับ เป็นยังไงน้อนะครับ มานอนบ้านใหม่เป็นยังไงน้อนอนหลับฝันดีมาลองมาถามข่าวเพิ่นเบิ่งพี่น้อง รถก็จอดอยู่ตรงนี้ฮะ นะ อ้าวพี่อนุวัฒน์เป็นอย่างไรบ้าง
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ก็
เป็น
สำรวจดู
เหรอ
ว่าเราจะเอาเครื่องซักผ้าไว้ตรงไหน ครัวจะเอาเตาแก๊สเอาตู้เย็นไว้ตรงไหน
โอ้
เพราะว่าของมี
ครับ
แล้วนะครับ
ฮะ ก็เลยไปสัมแต่ว่า ห้องครัวคงจะเป็นห้องนี้แหละผมดูแล้ว
ใช่ ก็เลยก็เลยห้องครัวก็คิดว่ามันดีแล้ว มาดูไหม
ครับพี่
เออมาดูด้วยกันนะครับ เออเครื่องซักผ้าน่าจะอยู่ในห้องน้ำห้องโน้น
ครับไม่พอละนนไม่ได้ใช้ใช้อยู่แล้ว
เพราะมันไม่ได้ใช้มันใช้ห้องเดียว ห้องนี้มันมีฝักบงฝักบัวเรียบร้อย
ครับ ครับ
นะครับ อันนี้ก็คงจะเป็น
ฟุกมากเลยห้องบ้านหลังเนี้ยจริงๆมาได้แบบเขามาถามหลายคน
อันนี้ยังไม่ได้เก็บเพราะว่าเดี๋ยวผมเอาไปให้ยาย
น่าอยู่มากเลย
น่าอยู่ครับเมื่อคืนหลับสบายไม่ร้อนเท่าไหร่
เหรอ
นะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมที่มันจะมันจะทำครัวได้เพราะมันมีหน้าต่าง ใช่ไหมเปิดหน้าต่างมันก็โอเคแล้วมันก็ทำครัวได้แล้ว
ครับ ครับ
เออผมมองอย่างนี้
จะเอาตรงนี้เป็นห้องครัว
ใช่ มันเขาก็ทำไว้เป็นห้องครัวอยู่แล้ว
โอ้ ใช่ใช่
เออ แล้วเราก็เป็นห้องครัว แล้วก็ตู้กับข้าว ตู้เย็นมันมันได้พอดีไง
อืม
มันพอดีหมดทุกอย่างเลยเออ
หลายคนบอกว่าอู้เป็นจังหวะจริงๆบ้านหลังเนี้ย
โอ้โห
เป็นจังหวะจริง
มันเป็นบุญวาสนาเนาะที่เราจะได้มาอยู่
ๆฮะ ได้อยู่หลังสวยหลังงามแบบหลังใหม่ด้วย
เออสวยด้วยบ้านใหม่
ฮะคนอื่นเขาอยู่
เออคงไม่ทำบ้านเขาเลอะหรอกดูแล้วอ่ะก็คือจะทำให้ดี
เออ ก็จัดแจงห้องครัวนะพี่เนาะตรงนี้ถูกเป็นห้องครัว
เออก็ซื้อไม้ถูมาแล้วแต่ยังไม่ได้ถูยังไม่ได้กวาดเลย
ฮะ
มันก็ไม่สกปรกมากหรอกถ้าถูแล้วเดี๋ยว
มุมนี้คงเป็นมุมตู้เย็นแหละผมว่ามีปลั๊กไฟ
ใช่มีปลั๊กตู้เย็นอยู่ตรงนี้
ฮะ
มันมีชั้นอยู่ตรงนี้ครอบจานมันมีชั้นอยู่แล้วแล้วก็มาไว้ครอบจงครอบจานแล้วก็ไว้ ตู้กับข้าวเราก็มีมันก็อยู่ตรงนี้ มันก็พอดีเตาแก๊สอยู่ตรงนี้ตรงใกล้หน้าต่างใช่ไหม
ครับ เออใช่ใช่
เออมันก็ อืม
โอเคลงตัวมาก
ก็ก็เท่ากับเมื่อคืนนอน ก็ไม่ได้ ไม่ได้ฝันอะไร แต่ว่าก็หลับสบายอยู่ ถึงจะนอนกับเสื่อผืน
เสือพื้นหมอนใบ
เสื่อผืนหมอนใบ
ยุงยุงเยอะพี่พี่เมื่อคืน
ไม่มียุงเลย
เนอะ
เออดีมากไม่มียุง
สุดยอดเลยอ่ะ ดีมากเลย
ใช่ นะครับตอนนี้กำลังเดินตรวจดูมดก่อน นะครับก็ฉีดมด
อืม โอ้เนี่ยมดยังขึ้นอยู่เลยดูพี่เนี่ย
ก็ฉีดฉีดข้างนอกไปแล้วเดี๋ยวจะฉีดเดี๋ยวฉีดให้หมด
มันยังไต่อยู่เลยดูดิ
เราต้องฉีดให้หมดไม่ให้เข้ามา
ฮะ
นะครับก็ก็ประมาณนี้แหละน่าจะน่าจะโอเคแล้วล่ะน่าจะอยู่ดีมีสุข
เราย้ายเต็มรูปแบบวันไหนพี่
เดี๋ยวดูก่อนว่าเรา เราจะได้ไปกับลุงไหมศรีสะเกษถ้าผมไปกับลุงก็หลังจากหลังจาก
อืม
หลังจาก กลับจากศรีสะเกษก็คงจะย้ายเลย
ครับ
นะครับหารถย้ายมาหาคนช่วยขน
น่าจะเป็นอะไร ครับ ครับ
นะครับเพราะว่า ถ้าอยู่แบบนี้มันไม่มีอุปกรณ์อะไรเราก็ลำบากอยู่เนาะกินข้าวอย่างหนึ่งมันจะได้ประหยัดขึ้นเรามี
ใช่ ฮะ ก็มีมุมกินข้าวตรงนี้อย่างน้อยผมว่า <coughs> วางโต๊ะกินข้าวได้เลยตรงเนี้ยวางโต๊ะกินข้าว ตู้เย็นเตาแก๊ส
ครับ
โอเคเลยล่ะเนี่ยทำโต๊ะ
โอเคของทุกอย่างเราก็เราก็มีตามนั้นแหละมีโต๊ะกินข้าวมีอะไร
เออ เออ
มีโต๊ะเหล็กโต๊ะพักเออไว้กินข้าวเออมันก็ดี
ครับ เออใช่
แค่นั้นแต่ส่วนมากไม่ค่อยกินที่โต๊ะหรอกจะไปนั่งโต๊ะทำงาน
ฮะ
นะครับ
อ๋อจะเอางานมาทำที่นี่ด้วย
เอ้าก็มันมีโต๊ะมีคอมพิวเตอร์มันต้องทำงานอยู่แล้วผมต้องทำงานอย่างอื่นอยู่แล้วนะครับ
อ๋อฮะ สุดยอดเลย
ก็จะมีเพราะว่า
เป็นคนทำงาน
ที่ที่หนักๆก็จะมีโต๊ะคอมพิวเตอร์อยู่สองตัว คอมพิวเตอร์อยู่สองตัวนั่นแหละ
ผมว่ามันเข้ากับพี่มากเลยอ่ะดูสิคือเหมาะสำหรับคนทำงานนะ คือเวลาไม่เมื่อยเรามองออกไปตรงหน้าต่างไงพี่
เออบรรยากาศดี
มันจะเห็นแรงบันดาลใจครับ เอฟ ซี ก็คือตรงหน้าต่างจะเป็นทุ่งนาใช่ไหมฮะมองไปเป็นทุ่งนาสีเขียวลมพัดโกรกเข้ามาเลยเย็นสบาย
เย็นกลางคืนก็ดูดีนะไฟแสงสว่างน้องเขาติดไฟไล่แมลงกันอยู่
ใช่ อ๋ออ๋อเหรอ
ไฟสีเหลืองสีส้มอะไรเนี่ยเป็นไฟไล่แมลง
หยุด อ๋องั้น ไม่ใช่ไฟไร้แมลงนะพี่
ไฟอะไร
ไฟล่อล่อแมลง
ไล่แมลง
นะ
ไฟสีเหลืองตอนนี้ก็คือเขาติดไฟไล่แมลงกัน
อ๋อ
ถ้าไฟสีเขียวสีเข้มๆนั่นเป็นไฟไฟจับแมงดาไฟจับแมลง
อ๋ออันนี้ไฟสีส้มใช่ไหม
อันนั้นล่อแมลงมาถ้าไฟสีเหลืองสีแดงสีส้มอันนี้เป็นไฟไล่แมลง
อ๋อเป็นไฟไร้แมลง
เพราะเพราะแสงจะเข้าตายุงยุงมันจะไม่มาแมลงจะไม่มา
อ๋อเห็นเห็นเขาติดไว้ตรงเวลาอยู่คอกวัวคอกอะไรเนาะ
ใช่พวกวัวพวกอะไรพวกนี้จะจะจะติดไว้ได้
ครับ
ก็ผมผมอยู่เตางอยผมก็ติดตัวนี้จากแมลงเยอะๆพอติดปุ๊บแมลงไม่มาเลย
อ๋อ
ผมรู้ก็เลยรู้ว่าอ๋อหลอดไล่แมลง
ดีจังเลยเดี๋ยวจะได้ซื้อมาติดบ้าง
อืม จริงดีดีจริง
ที่บ้าน
อยากจะหาไอ้ตัวไล่มดเองเหมือนกันจะหาตัว
ไล่มดใช่ไหม
เออ
เออนั่นน่ะสิ
นะเอ้ย
ปัญหาคือมดใช่ไหมตอนนี้มดเยอะ
หมดเพราะว่ามันอยู่อย่างเงี้ยมันต้องมันต้องมีอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราก็ค่อยๆดูแลค่อยฉีดเอา
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าถ้าฉีดแล้วเขาตายบ่อยๆเขาก็จะไม่มาเขาจะรู้ว่ามาแล้วเขาตายเขาก็จะไม่เข้ามา
เขาจะไม่เข้ามา
เออ
สุดยอดเลย
ก็จะมีแถวนี้ข้างนอกขีดหมดแล้วเดี๋ยวจะเห็นตรงนี้
น่าอยู่มากนะฮะ วันนี้ก็นอนหลับสบายเลยเนาะ
เห็นไหมอากาศมันไม่ร้อนเห็นไหมมันเย็น
มันลมพัดถ่ายเทไง
ลมพัดมา
ลมพัดถ่าย
คือตอนหัวค่ำมันอาจจะร้อนแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวก็เย็น
ใช่ เพราะมันอยู่กลางทุ่งนาลมพัดถ่ายเทนะ เย็นสบาย
ปิดปิดไฟในห้องก็โอเค
ฮะ
ก็ก็ไม่มืดมาก
โอ้ไม่มืดมาก
เพราะว่าหน้าต่างมันเป็นสีชาอยู่
อื
หน้าต่าง
ม
เราก็มองเห็นแสงข้างนอก
สุดยอดเลย
คือคือที่หมู่บ้านเนี้ยมันดีอย่างหนึ่ง ไฟแสงสว่างตามทางสว่างมาก
อ๋อเหรอฮะ
สว่างหมดสว่างจ้าเลย
วันเนี้ยผมเข้ามาผมสังเกตพี่
อืม
มีถังขยะเป็นแถวเลย
เออเหรอ
แสดงว่าวันเนี้ยเขาเพิ่งเอาถังขยะมาวางไว้
อ๋อผม
เป็นแถวเลยอ่ะ
เรายังไม่มีขยะเนาะ
เออ ก็คือจะมีถังสีแบบสีเหลืองฮะเป็นแถวตั้งแต่ทุกทุกซอยเลย
อืม
แสดงว่าเพิ่งมาวางวันเนี้ยเพิ่งเห็นวันเนี้ย
อืมดีเขาเป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากหมู่บ้าน นะครับแล้วก็คือเรื่องแสงสว่างนี่นี่ต้องชมเลยว่า
ฮะ
เอ่อถนนสว่างเหมือนกลางวัน
อืม
เออ ก็ก็โอเค
โอเค
นะครับไม่ต้องกลัวอะไรมาก
ไม่น่ากลัว
เพราะคนเดินไปเดินมาจะเห็น
เออ ไม่น่ากลัวเลยผมมองแล้วมันมันมันบรรยากาศ
คือกลางคืนผมเปิดไฟแสงสว่างตลอด
อืม
ก็คือคือผมชอบความสว่าง
ครับ
ผมไม่ชอบความมืดอยู่ที่ไหนก็คือไฟข้างนอกบ้านก็เปิด ยกเว้นในห้องนอนเวลานอนก็จะปิดไฟ
อืม ครับ
แค่นั้น
สุดยอดเลย
ครับ
บ้านหลังนี้ ฟุกมากๆจริงๆทุกคนเป็นจังหวะจริงๆนะ ได้จริงๆ ถือว่านั่นแหละ เพราะว่าเห็นคุณยายบอกว่า
ถือถือว่าโชคดี
เออ มามาถามหลายคนแต่ยังแกยังไม่ตัดสินใจนะครับ จนมาล่าสุดเนี่ยก็
อืม
ใจอ่อนกับพี่เอกชัยกับพี่ อนุวัฒน์เรานะ
เอกชัยหน่อย เราให้ผมเป็นเอกชัยศรีวิชัย
เอาเอาเอา
ก็เดี๋ยวจะหากะเพรามาปลูก
ฮะ
หามะเขือมาปลูกคาดว่าจะปลูกข้างหลังๆเนี่ยย่างๆเดี๋ยวจะเก็บ
อืม ปลูกอ่ามะเขือปลูก
ปลูก มะเขือปลูกกะเพรา
พริกอะไรเงี้ย
ใช่
เอางั้นขอบคุณพี่อนุวัฒน์มากเนาะ
โอเค เอฟ ซี สั่งก๋วยเตี๋ยวมาครับ
ครับผมเอางั้นตามสบายครับพี่
โอเคขอบคุณไปแล้วเหรอครับ
ครับผม ไปแล้วครับพี่
โอ้โชคดีโชคดีร่ำรวยนะครับ
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวไปทุ่งนาก่อนนะครับเดี๋ยวก็มาถามข่าวถามข่าวพี่อนุวัฒน์นะ ก็ นอนหลับสบายดีคนว่านะ บ้านหลังใหญ่บ้านหลังใหม่เนาะแล้วก็ทำบรรยากาศแบบธรรมชาติจริงๆวันนี้แกนอนคืนแรกแกก็ คือยังย้ายมาไม่เต็มรูปแบบก็เสียผืนหมอนใบนะครับมานอน ก็น่าจะหลังสิ้นเดือนนั่นแหละนะครับถึงจะย้ายมาเนาะ ย้ายมาแบบ มาเต็มรูปแบบนะ ขนข้าวขนของมานะครับแต่ว่าโอ้เป็นจังหวะจริงๆครับ ได้บ้านที่แบบบรรยากาศดีมากเลยอะ อยู่ นะติดกับทุ่งนานะครับ ซึ่งมองไปก็เห็นท้องทุ่งเขียวชอุ่มเนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้านาทำนากัน เขากำลังดำนากันชาวบ้านนะฮะ พอข้าวเขียวปุ๊บก็ เขียวชอุ่มฮะ ดูแล้วแบบโอ้โหแบบสบายใจนะ ทำงอกทำงานมาเครียดๆเย็นไงนั่งจิบกาแฟดูทุ่งนาเนี่ยโอ้สุดยอดเลย นะครับก็เป็นจังหวะจริงๆแล้วก็ไม่ไกลจากนาลุงด้วยจากตรงนี้ไปถึงทุ่งนาลุงอ่ะสามกิโล มองแล้วโอ้โห
กิโลเดียวละมั้ง
กิโลเดียวเหรอพี่
เออ
ไม่ถึงกิโลนะ
ฮะ
เออกิโลกว่าๆ กิโลกว่าๆนะครับ คุ้มมากๆไม่ไกล นะครับถือว่าโอ้ถ้าเขาให้อยู่เนี่ยอยู่นานได้เลยตรงเนี้ยนะเพราะว่าไม่ไกลจากทุ่งนาลุงจริงๆแล้วก็ เดินทางไปไปมาๆได้นะครับ ซึ่งมันต่างนะของผมเนี่ยของผมประมาณห้ากิโลหกกิโล เดินทางไปกลับนะ ก็ก็ถือว่าไกลอยู่แต่ว่าของพี่อนุวัฒน์เนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยสุดยอดมากก็ดีใจกับพี่เขาครับนะ ก็เป็นจังหวะที่เขาตัดสินใจ แอปนาก็ เห็นเขาบอกเขาเล่าเห็นเขาว่านะครับ ก็แนะนำมาเราก็มาพามาดูเนาะพอดูแกก็ถูกใจเลย ปิ้งปิ้งเลย นะนี่คือวิถีบ้านเช่านะ วิถีของชาวยูทูบเบอร์ของเราเนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงอพยพจะ ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่จำปาดง ห้วยน้ำเที่ยงนะครับอันนี้ก็หมู่บ้านห้วยน้ำเที่ยงนะวันนี้ก็ สุดยอดเลยบ้านแก ที่ย้ายมาอยู่น่าอยู่มากๆครับทุกคนน่าอยู่จริงๆเห็นแล้วอู้ยนะนะอันนี้เป็นห้องนอนนะที่แกไว้ไว้นอน ห้องนอนห้องอะไรต่างๆห้องครัวก็ อุปกรณ์ครัวต่างๆก็ เป็นสัดเป็นส่วนฮะ ถือว่าสุดยอดจริงๆเยี่ยมเลย นี่คือบรรยากาศล่าสุดเช้านี้นะครับพา พาพี่พาน้องมาเบิงนะครับมาเป็นขึ้นนอนมือแรกเป็นจังได้นะครับ กะเมื่อวานก็พากันแดงเบิงไฟเบิงน้ำเพราะไฟไม่ออกเมื่อวาน ไปตามช่างไปเปลี่ยนหลอดไฟหลายจุดอยู่ก็มาช่วยพี่นวัดแหละทำไฟเมื่อวาน นะทำนู่นทำนี่เปลี่ยนหลอดไฟ ก็เพิ่งเสร็จเนาะวันนี้เมื่อคืนก็เข้าอยู่กัน เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แหละพี่น้อง ประตูรั้ว รั้วรอบขอบชิดนะครับเป็นสัดเป็นส่วน ถือว่าโอเคมีความปลอดภัยเนาะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ฝากซื้อสินค้า ซีบัคทอนพัดเบต้าคูแคนนะครับดื่มเพื่อสุขภาพ ครีมทาผิว ที พี สกีนนะครับ ครีมทาหน้า ที พี สกีนด้วยนะครับสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ Official ที พี Skin เด้อ รีอานะครับรีอาก็ ไลน์ Official ที พี Skin มาดีพีทด้วยนะครับ และฝากสินค้าของแอดเองนะครับสเปรย์บูริมแก้ปวดเมื่อยสเปรย์มานาแก้ปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกเนาะสั่งซื้อที่ Shopee Lazada เจ ดี เซ็นทรัลสวัสดีครับ